MoMoMewMoi จับเล่นก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งบ้างสุดท้ายพี่ก็ล่าเอาแต่ผู้หญิง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาย่าอาย่าจะปกป้องคุณเอง เฮ้ย รอบที่แล้วพี่โม first blood
ใช่เหรอ
ใช่ รอบที่แล้วที่คือโดนลุมห้า first blood เลย
เหรอ
เออ โดนลุมห้า first blood เลย เอ้า มันอยู่นี่แหละ มันอยู่ในป่าแล้วนี่แหละ
ฝากดู buff แดงให้ที
เอ้ยกลางมันเงียบสงบเกินไปนะ
เออ ดีแล้ว เงียบสงบอ่ะดีแล้ว
ไม่ดีมันไม่ดี
อ่ะไม่มันเหรอ
ไม่อยู่อะ ไม่อยู่ มันไปไหนอ่ะมันยังไม่เคลียร์คลิปเวฟหนึ่งเลย
อ่ะไม่ มันอยู่เลนพี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช่หรอเมดนะ
อ๋อ mage ไม่อยู่ mage ไม่อยู่
เออกล้านะ มันกล้าไปไหนอ่ะ
อืม พี่ขี่คอเทลละ
โอ้ยแดงก็ไม่เวท
พี่ขี่คอเทลละ
มันกล้าไปไหนวะของรองเท้าไปที
เออ สวยกลับกลับ
ดีมาก
อ่ะได้ได้เทลได้เทลเทลได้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  แต่หมึกอย่าให้ late game หมึกอ่ะอย่าให้ late game พอ late game ทีไรมันตีไม่เข้า เราไม่จำเป็นจะต้องตีมันเลยเฮ้ยเทลเทลหลบนะ เทลหลบเทลหลบ มันมียอนด้วยใช่ปะ ใช่ไหมหรือว่ายอนเรา ยอนเราไม่มีนี่
มีเอมิลี่ด้วยพี่
เออ
เอมิลี่เวลสี่แล้วเห็นหรือเปล่า
ได้เลย
พี่เพิ่งเวล3ขี่คอเทล เพื่อเทล อือหือ พี่ไม่ห่วง ulti เทลได้เทลได้เทลได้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 เทล
เอมิลี่อยู่นี่นะเอมิลี่นะ
เออสวย
เอมิลี่นะ
อ่ะได้
พี่เอมิลี่ไปหานะเอมิลี่ไปหานะ
เออ เอมิลี่ไปหากลับกลับกลับเทลกลับ
โหดเกิน
กลับได้ไหมน่ะ
กำลังไป
กลับได้หรือเปล่า
ได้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 กลับได้
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เทลเก่งอยู่แล้ว เทลเอาฮิวเลย อืม เออเทลเทลเอามังกรเลยเทลไม่ต้องสน ไม่ต้องสนโลกอะไรทั้งนั้น
สวย
พี่จะไม่ให้เทลตาย พี่จะ
เฮ้ยจุดวิผ่านว่ะ
An enemy has been defeated.
เอาว่ะ เอาว่ะหนึ่งสอง
นี่คือลูกศรของฉัน
อืมพี่เปิด ulti ไว้ก่อน เลือดเทลมัน
เจ๋งแจ๋ว
ไอ้นี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว มีอาญาขี่คอเทลจะไม่ตาย บอกเลย มีอาญาขี่คอแล้วเทลเอ้ย เลนเลนเลนนู้นเลนเรา เลนเราเลนเรา
An enemy has been
มันจะมาต่อ
โหดเกิน
defeated.
ขอฟ้าฟ้าได้ไหมอ่ะขอฟ้าฟ้าได้ไหมครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยขอบคุณ ขอบคุณมาก
เฮ้ยมันกลัวเราอ่ะ มันกลัวเรา มันอยู่ในป่านะ
สไลด์หนึ่งที
มันอยู่ในป่า มันยังไม่ไปไหน มันไปแล้วมันไปแล้ว มันมียอนมา
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ยได้ยอนได้ยอนเออสวย
Onslaught.
อือหือ มาสิ ฉันจะไม่ให้เทลตายอ่ะ มาสิ ไม่ต้องโฟกัสกับไอ้นี่นะไม่ต้องโฟกัสอะไรนี้เออโอเคได้อาก้าได้อยู่ได้อยู่โอเคสวย
สวยสวยสวย
รอคลิปเข้า รอคลิปเข้าอีกประมาณ10 กว่านาที
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ก็
<chuckles> ไม่ได้กดลากอ่ะ เออฉันก็ยืนแทงให้อะไรอย่างนี้ละกัน
An enemy has been
อืม
เออ
defeated.
บังฟิลเตอร์ซันให้ด้วย
เห็นและรับรู้
เฮ้ยสวย ขอบคุณครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โห จริงจังมาก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมดยืนแทงเอมิลี่พี่ <chuckles> น้ำตาจะไหล
เออเข้าเลยเข้าเลย
เมดยืนแทงเฉยเลยงง
เออ พี่โดดมาตีช่วยเทลแบบนึงเออเทล มันมาแล้วมาแล้ว อือหือ ไม่ต้องไปไอ้ดันกับหมึกมากนะเพราะว่า หมึกมันหนา มัน late game ละมันกลางเกมละหมึกหนามาก ซัด carry ได้ซัดเลย ป่ามันหมดแล้วเหลือแต่ตัวเดียว หมดแล้วป่าหมดแล้ว
An enemy has been defeated.
ลังกาไม่ค่อยอยู่กลางเลยทำไมไปไหน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อืม
Bloodbath.
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้อทันทันทันเอาสิเอาสิ ฉันจะไม่ให้เทลฉันตายอ่ะเอาสิเอาสิ
เข้ามา
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ถึงแล้วเนี่ย
skill มันจะหายแล้วอีกนิดเดียวจัดเลยโอเค
Enemy has been defeated.
พี่นับ cooldown มันอยู่
เอาอ่ะเจอเข้าด้วย
อืม พี่นับ cooldown อันนี้มันอยู่ ได้แค่ประมาณ5-6 วิเอง
มันมีหลอด
เออมันมีหลอดอยู่มันมีหลอดให้ดูอยู่ ถ้ามันยังหนาอยู่ก็เอาไม่ได้
เอมิลี่ได้นะเอมิลี่นะ
อืมย้อนเหรอ ฉันไม่ให้เทลฉันตายสักครั้งหรอก ฉันมีประวัติ
เอ้ย
เรื่องเทลละ
อะไรวะ
เฮ้ยเอมิลี่เก่งนะ
อะไรของเอมิลี่วะเอมิลี่มันกลัวคิกซี่อ่ะ
เอมิลี่เก่ง เฮ้ย วงคุกไฟเหรอวงคุกไฟเหรอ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 ได้นะได้นะ
เอ้ย ก็ยอนจะตายนะยอนจะตายนะ
ย้อนกลับย้อนจะตายย้อนกลับแล้ว
ยอนตายยอนตายยอนตาย
เออสวยสวยเอมิลี่ตาย
โอ๊ยโอ๊ยหนูตาย
หมึกตายหมึกตายสวย โอ้โหพี่ปล่อย ulti แบบรัวๆ
Shut down. Shut down.
เพื่อปกป้องเทลพี่จะไม่ให้เทลตายพี่จะขอขี่คอเทลตลอดกาล
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ทั้งโลทั้งฮิวกดเอากดเอา <laughs> ทั้งโลทั้งฮิวกดเอากดเอา เทลสุด ไป
ทำไมคิกซี่จนอย่างนี้คะ
พิกซี่จน
จนที่สุดในหมู่โลก
เมื่อกี้มันตายสี่เนาะเมื่อกี้
ไปสามหรือเปล่า
ตายสี่เอมิลี่แล้วก็ไออีตัวอื่น ที่รอตืบอยู่ คุกคงไฟเหรอคุกวงไฟเหรอพี่ไม่ให้เทล
เฮ้ยสวยสวยพี่เปิดอันตีสวยมากพี่เปิดอันตีสวยมาก
พี่ ก็ พี่เห็นมันรอกันอยู่ประมาณ4ตัว
สวยสวยสวยตายหมดตายหมด
พี่ก็เลยเปิดไปเลย
Defeated.
เฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยง่ายจัง
Triple kill.
<laughs> ง่ายง่ายง่ายจังตังอยู่ครบอย่างเงี้ย
Quad kill.
โอ้ควันคิว
เหรอ
ง่ายจัง
Your team has destroyed a tower.
ให้ขี่คอเปล่าคิกซี่
Aced.
ไม่เอา
<laughs> เออสวย
Your team has destroyed a tower.
สุ่มขี่คอละ <laughs> ขี่คอนาคอส
You have defeated an enemy.
ขี่คอนาคอสเดี๋ยวฮิวให้นาคอสนายจะไม่ตาย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตันสามพลิกเกมแล้วเนี่ยเกมพลิกหรือเปล่างง
โอ้ยปล่อยไปทางไหนวะนั่น
เดี๋ยว
นาคอสหลบ
เดี๋ยว
Team has destroyed a tower.
หนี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  นาคอสหนี
Legendary.
โอ้เกือบตาย
Ultimate.
ดีนะที่ ulti มา
An enemy has been defeated.
ที่ skill มา cooldown พอดี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่พี่ไม่มีฮิวนะนาคอสสวยเรียบร้อยเฮ้ยคุณเพียวได้เล่นว่ะ คุณเพียว login เกมไว้เลย แต่พี่จำไอชื่อ ID เจ้าไม่ได้นะ บอกก่อน พี่จะตั้งทีม3ไว้ก่อน เฮ้ยคุณเพียวได้เล่นว่ะ สวัสดีค่ะคุณมังกรสวัสดีค่ะ ส่งสติกเกอร์แมวแมวนั่งกล่อง เฮ้ยรับแมวบ้านเราไปเล่นเป้า เอาไปจกพุง ง้าวเหรียญทอง support ด้วยการขี่คอเทลอนาร์ จืบจืบ คุณเพียวเดี๋ยวพี่ขอระลึกชาติแบบ
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย